โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดเรียบร้อยนะครับผม เกมเปิดแล้ว เกมเปิดแล้วนะฮะ เกมเปิดแล้วนะครับผม มาดูซิว่าไอคอนนี่ก็ตามที่แจ้งไปเลยนะครับผม ไม่มีโรมาริโอ เอ้ย ไม่มี ใครวะ เอโต้นะครับผม ไม่มีซามูเอล เอโต้นะฮะ อันนี้เป็นเจลีกเหรอ เจลีกก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ที่น่าสนใจวันนี้คือนี่นะครับผม Player of the Week นะฮะ มุลเลอร์กาบีนะกาบีนี่น่าจะ โอ้โหเวลตัน 80 SK โอ้โห ต้องเอาคนนี้แหละ ต้องเอาคนนี้แล้วจริงๆนะช่วงนี้ไม่ช็อตนะครับผมเป็นไรไม่รู้แก้ไม่ได้สักทีนะอาจจะมีเสียงซ่าบ้างนะครับผมนะอาจจะมีเสียงซ่าบ้างไม่ช็อตนะก็พยายามแก้อยู่ช่วงนี้นะครับผม พยายามลดเสียงช็อตอยู่นะโอเค มา ส่วนไอคอนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือยังริวันโดกับไคลเวิร์ดขอเช็คก่อนแล้วกันนะ ไคลเวิร์ดกับริวันโด เนย์มาร์เนี่ยมีแล้ว ไคลเวิร์ดไม่แน่ใจนะครับผม ไม่แน่ใจ ขอเช็ค โอเค ไคลเวิร์ดน่าจะยังปะไคลเวิร์ดยังไม่มีนะครับผม ไคลเวิร์ดยังไม่มี ไคลเวิร์ดยังไม่มีริวันโดล่ะเนย์มาร์มีแล้ว ริวันโดก็ยังไม่มีขาดอยู่2คนนะครับผม ชุดนี้ โอเค มาจัดก็ได้วะ 3,100 ทองนะครับผม 3,100 ทอง เปิดตำนานก่อนเลยเปิดไอคอนก่อนเลยนะฮะจัด Iconic Moment ก่อนเลยนะครับผม หรือว่าเอาอันนี้ก่อนดีวะ อันไหนก่อนดี อันไหนก่อนดีนะฮะเอาอันไหนก่อนดี Iconic Moment หรือว่า feature นะครับผม เอาไหนดีเอาไหนดีวะโอเค ไอคอนก่อนดีกว่านะครับผม ไอคอนก่อนดีกว่านะฮะไคลเวิร์ดก็ถือว่าโหดนะริวันโดก็ถือว่าได้อยู่นะนะเปิดสักงบไม่เยอะอะดิ สัก 2,000 แล้วกันนะนะเหลือไว้ 1,000 ทองนะครับผม เหลือไว้ 1,000 ทองแล้วกัน ได้คนใดคนหนึ่งเนี่ยหยุดเลยนะฮะ ไปนะครับผมไคลเวิร์ดก็ได้ริวันโดก็ได้ขอ1คนในนี้นะฮะ ขอ1คนถ้ามา2เลยก็ดีงบ 2,000 ทองนะครับผมไป ลุย ลุยนะฮะ 2,000 ทองจะได้ไหมโอ้ดอนนารุม่านะครับผมดอนนารุม่านะฮะ มาครั้งที่2นะฮะ ครั้งที่2ขอไคลเวิร์ดจะได้ไคลเวิร์ดมาติดทีมนะฮะ จะได้ไคลเวิร์ดติดทีมขาวจั๊วแม่ลืมใช้สูตรลืมใช้สูตรนะเมื่อกี้ได้ดอนนารุม่าใช่ปะลืมใช้สูตรนะฮะ ไป ลืมใช้สูตรลืมใช้สูตร ได้ไหม โอ้โหเดปาย นะฮะได้เดปายสูตรนี้บอลดำออกจริงแต่ไม่ตกไอคอนไม่ค่อยตกนะครับผมไม่ค่อยตกนะเดปายมา ดูเดปายแล้วก็กดไปฮะ งบ 2,000 ทอง ขาวจั๊ว น่าจะหมดแล้วนะไป ไคลเวิร์ดริวันโดเนมามีแล้วนะ ไคลเวิร์ดริวันโด เนมามีแล้ว ขาวจั๊วเหมือนเดิมนะครับผม ลุยกันต่อนะ ลุยกันต่อ ไคลเวิร์ดนี่ก็โหดเหมือนกันนะกองหน้า นะไปลุย ขาวอีกแล้วนะ เปิดยากเปิดเย็นนะครับผม หมดไปแล้ว600ทองนะ หมดไปแล้ว600ทอง600ทองหมดไปแล้ว ยังไม่ได้นะครับผมไมค์ก็ช็อตนะฮะ เกมไม่หายสักที นะปกติไม่ช็อตมาช็อตวันนี้งงเลยฮะ มา ขาวจั๊วเหมือนเดิมวาคิมี่ปะ ไป เหลือไว้ 1,000 ทองนะฮะเนมามีแล้วไม่ต้องมาก็ได้นะ โอ้โห ซิกิโอบูสเกตนะ เอฟยากเหมือนกันนะว่า rate drop เนี่ยมันลดลงแล้วนะฮะ มา บูสเกตเมื่อกี้ ลุย มันเรียงกัน3ติดอย่างเงี้ยน่าจะง่ายนะผมว่า นะเรียงกัน3คนอย่างเงี้ยน่าจะง่ายไม่ง่าย ยากเฉยนะ ยากเฉย ไป ลุยต่อลุยต่อ 1,000 เหลือไว้ 1,000 นะฮะยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ เหลือไว้ 1,000 ทอง ริวันโดไคลเวิร์ด มันยากจริงๆนะครับผมหมดไป 1,000 แล้วฮะ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ โอ้โห โอ้โห ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ฮะ ไป สูตรเยอะ สูตรเยอะ ลุย let's go ขาวอีกแล้วนะ มันยากจริงๆนะครับผม มันยากจริงๆ มา โอ้โหเดยองนะครับผมเดยองผมเปิดได้เกือบทุกรอบเลยนะมีเยอะมาก จะเทรดทิ้งก็ไม่รู้จะเทรดเอาใครนะฮะ ไปครับผม ลุย นานก็จริงแต่ไม่ได้นะครับผม นะฮะโอ้โหเฟรันตอเรสว่ะ เหลือ700ทองครับผม700ทองมาสักคนเถอะ นะ 2,000 ทองต้องมีแล้วติดมือหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย นะโอ้โหบุสเกตคนที่2เป็นไปได้นะครับผม เป็นไปได้นะ บุสเกตมา2รอบอ่ะคิดดูดิ นะ ไป ปุโยซาก้าก็มาว่ะ โอ้โห500สุดท้ายฮะ500สุดท้าย เจ้าฟิลิกก็มานะครับผม ไปไม่มีทรงไม่มีสูตรแล้วเปิดไปเลยฮะ ดูมันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ แต่ดูจากซองแล้วน่าจะไม่ได้ว่ะ นะ ดูจากซองแล้วน่าจะไม่ได้ว่ะ ขาวจั๊ว นะฮะ ขาวจั๊ว แหม200สุดท้ายสำหรับไอคอนนะครับผม เปิดไม่ได้ไปเปิด feature ดีกว่า นะ ไอคอนไม่ได้ไปเปิด feature ดีกว่านะครับผม โอ้โห เหลือเชื่อ มาช่วงท้าย200ทองสุดท้ายนะฮะไคเวิร์ด เท้าซ้ายเหรอ เท้าซ้ายนี่ใครล่ะ เท้าซ้ายนี่ใครล่ะ ถ้าไม่ใช่ ริวันโดนะครับ ก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่ได้ใครเลยนะ โอเค ล็อกไว้ก่อน ดีกว่าไม่ได้ใครเลย นะ โอเค มาสุดท้ายจริงๆแล้วทีนี้ ไป ส่งตัวติดไหม ส่งตัวติดไหม ไม่มีแล้วนะครับผม อันซูฟาติว่ะ โอ้โห อัพเวลดีกว่า นะ ริวันโดก็ยังดีวะ นะฮะ ดีแล้วไม่ใช่นีมา นีมาก็ซ้ำไปอีกนะครับผม ริวันโด ริวันโด ไปครับผม อัพเวลฮะ เปิบ โหดไหม ริวันโด เฮ้ย ครังบอลแม่งอย่างโหด จบสกอร์ได้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเป็นเล่นไปนะครับผม ถ้าเป็นเล่นไป แต่ stamina น้อยมากเลย นะฮะ stamina น้อยมาก โอเค นะฮะ ริวันโดเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะสำหรับเปิดไอคอน 2,000 ทองนะครับผม ยังดีที่ได้นะ เกือบไม่ได้เหมือนกันนะ ยังดีที่มันได้นะครับผม โอเค นะก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.